สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ หมวดที่สี่ ป้ายบังคับ เครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ห้ามหยุดรถทุกชนิด ขอไข่ให้ขับรถไปได้เฉพาะรถเก๋งเพราะเป็นทางเอก คอควายให้ลดความเร็วลงและขับต่อไปช้าๆ งองูต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วจึงขับรถต่อไปได้ครับ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ ให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าบนทางขวางหน้าผ่านไปก่อนขอไข่ห้ามกลับรถไปทางซ้ายคอควายห้ามกลับรถไปทางขวางองูให้กลับรถไปทางขวาครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าบนทางขวางข้างหน้าผ่านไปก่อน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ห้ามขับรถยนต์ผ่านขอไข่ต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ติดตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อน คอควายให้ลดความเร็วแล้วขับรถเบี่ยงไปทางด้านซ้ายงองูให้ลดความเร็วแล้วขับรถเบี่ยงไปทางด้านขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ติดตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ไม่ขับรถตรงไป ขอไข่ ต้องขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนดเป็นทางเดินรถทางเดียวเท่านั้น คอควาย ไม่ขับรถเข้าไป งองู ให้ขับรถไปทางซ้าย และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ ต้องขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนดเป็นทางเดินรถทางเดียวเท่านั้น เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ทางข้างหน้าเป็นทางบังคับ ให้เดินรถทางเดียวไปทางซ้ายเท่านั้น ขอไข่ ไปได้เฉพาะทางขวาเท่านั้น คอควาย ห้ามขับรถไปทางขวา งองู ให้ขับรถไปทางขวาเท่านั้นครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อ กอไก่นะครับ ทางข้างหน้าเป็นทางบังคับ ให้เดินรถทางเดียวไปทางซ้ายเท่านั้น เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ ให้ขับรถตรงไปอย่างเดียว ขอไข่ ขับรถไปทางซ้ายได้อย่างเดียว คอควาย ห้ามขับรถไปทางขวา งองู ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ ให้เลี้ยวซ้าย ขอไข่ ให้เลี้ยวขวา คอควาย ให้ชิดขวา งองู ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านซ้ายของป้ายเท่านั้นนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านซ้ายของป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย ขอไข่ ให้ชิดซ้าย คอควาย ให้เลี้ยวซ้าย หรืององู ให้เลี้ยวขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อ กอไก่นะครับ ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ห้ามไปทางซ้ายหรือทางขวา ขอไข่ ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวา คอควาย ให้ชิดขวาอย่างเดียว งองู ให้ชิดซ้ายอย่างเดียวครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ห้ามเลี้ยวซ้าย ขอไข่ ให้เลี้ยวซ้าย ขอไข่ ห้ามเลี้ยวขวา คอควาย ให้เลี้ยวซ้าย งองู ให้เลี้ยวขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ ให้เลี้ยวซ้าย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ห้ามเลี้ยวซ้าย ขอไข่ ห้ามเลี้ยวขวา คอควาย ให้เลี้ยวซ้าย งองู ให้เลี้ยวขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ให้เลี้ยวขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ขอไข่ ห้ามเลี้ยวทั้งซ้ายหรือทางขวา คอควาย ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย งองู ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อ กอไก่นะครับ ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาได้ครับ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ให้ตรงไปแต่ห้ามเลี้ยวซ้าย ขอไข่ ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย คอควาย ให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายได้ งองู ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวขวาได้ครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ ให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายได้ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวา ขอไข่ ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย คอควาย ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวขวา หรืององู ให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายครับ เฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ ให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ให้รถยนต์ขับรถทางเดียวด้านซ้าย ขอไข่ ให้รถทุกชนิดเดินวนด้านขวาของวงเวียน คอควาย ให้ขับรถแทรกหรือตัดหน้ารถคันอื่นในวงเวียนได้ งองู ผู้ขับขี่รถทุกชนิดต้องขับรถวนทางซ้ายของวงเวียน และหยุดรอให้รถที่แล่นอยู่ในทางรอบบริเวณวงเวียนผ่านไปก่อนนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ผู้ขับขี่รถทุกชนิดต้องขับรถวนทางซ้ายของวงเวียน และหยุดรอให้รถที่แล่นอยู่ในทางรอบบริเวณวงเวียนผ่านไปก่อน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับรถเข้าช่องเดินรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ขอไข่ ห้ามแซงล้ำเข้าไปในช่องเดินรถประจำทาง ขอควาย ให้ขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา งองู ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ ห้ามแซงล้ำเข้าไปในช่องเดินรถประจำทาง เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ รถมีคนนั่งไม่น้อยกว่าสามคน สามารถใช้ช่องเดินรถนี้ได้ ขอไข่ รถมีคนนั่งหนึ่งคนเข้าไปในช่องเดินรถนี้ได้ ขอควาย ห้ามรถมีคนเกินสามคนเข้าไปในช่องเดินรถนี้ได้ งองู รถมีคนนั่งสองคนเข้าไปในช่องเดินรถนี้ได้ และเฉลยคำตอบนี้ก็คือข้อกอไก่นะครับ รถมีคนนั่งไม่น้อยกว่าสามคน สามารถใช้ช่องเดินรถนี้ได้ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ช่องเดินรถจักรยานยนต์ ขอไข่ ช่องเดินรถมวลชน คอควาย ช่องเดินรถจักรยานยนต์ หรืององู เฉพาะคนเดิน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะครับ ช่องเดินรถจักรยานยนต์ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่ ให้เลี้ยวซ้าย ขอไข่ ห้ามเลี้ยวขวา คอควาย สุดเขตบังคับ หรืององู ให้ใช้ความเร็วครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ สุดเขตบังคับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ